เรื่องบักทุเรียนนี่อย่าพลาดสำหรับข่อยนี่บักทุเรียนเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด มื้อนี้จะพาปอกทุเรียนอีกคือเก่าคลิปนี้ก็ถ่ายไว้แต่โดนละเด้อจ้าประเภทมักคลิปไว้นี่แม่นข่อยผู้เดียวเนี่ยล่ะจ้าเอ้าตาวมาที่เว้าสู่ฟังบักทุเรียนหน่วยนี่ที่ไปที่มามาแต่ไสว่าติเป็นหยังเจ้าคือได้กินแต่บักทุเรียนคักแน่แท้ปานเนี่ยนะว่ามันหนีมันหนีบ่มีบ่มีบ่มีว่าซั่นหรือจะแม่นเจ้าแสลงแปลงเป็นเว้าเป็นน้อยใจดวงว่าซั่นเอาก็สิเว้าสู่ฟังมันเป็นจังซี่ เป็นหยังคือได้ปอกดูเฮ็ดดูว่าติอันซื้อตั้งแต่มื้อนั้นละที่เว้าสู่ฟังอะว่ามีโชคมีลาภ100หั่นละอันโอ้แม่นหนึ่งใบแดงหั่นละข่อยก็เลยซื้อเพิ่นมาสองหน่วยหน่วยแรกข่อยนั่งปอกก็เห็นหน้าข่อยหน่วยที่สองนี่ข่อยก็เลยโอ้บ่ทาบ่เป็นทาอันทายามมื้อแลงล่ะสีมันบ่มีมันเป็นขาวโศกโมกข่อยก็เลยเอาแบบใหม่เลยบ่ต้องเห็นหน้าข่อยเห็นแต่หน่วยบักทุเรียนนี่ล่ะว่าซั่นแต่มันเป็นจังซี่ล่ะข่อยก็เลยเอามาแกะเอามาแกะละเอามาให้เบิ่งมีแต่พูงามๆจะเบิ่งนี่พูแรกนี่พูนี่งามคักบักทุเรียนหยังว่ายายดวงบักทุเรียนภูเขาไฟโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นโอ้ยคิดอยากนะบ่มีโอกาสได้กินทุเรียนภูเขาไฟอันของปาโลอูของปาโลอูอันนี้ของปาโลอูจ้า นี่ละข่อยก็ได้มาสองหน่วยหน่วยแรกข่อยก็ปอกไปแล้วหน่วยนี่หน่วยที่สองนี่หน่วยที่สองข่อยเลยหันกล้องใส่บักทุเรียนเลยเอาจังๆเลยมื้อนี้ล่ะเอาบักทุเรียนจังๆว่าซั่นบอกถึงพื้นว่าบักทุเรียนหน่วยนี่มันเบิดแต่โดนแล้วกินเบิดตั้งแต่โดนแล้วเอามาทายให้หมู่เจ้าเบิ่งบัดที่นี่ข่อยก็มาเฮ็ดคลิป1คลิป2คลิป3คลิป4ต่อๆไปผู้ลางคนเบิ่งก็สิว่าอู้ยายอันนี้กินแต่บักทุเรียนกินแต่ของแพงๆนั่นมันบ่แม่นคลิปแต่โดนละตาวมาหมักไว้อยู่ในโทรศัพท์หมักไว้โดนหลายเอาไว้โดนหลายบัดนี้บัดนึกพ้อก็เลยมาตาวตัดคลิปแล้วมาให้หมู่เจ้าเบิ่งบัดที่นี่พอลงคลิปแล้วมันก็ต่อๆกันคือจังเฮากินคู่มื้อคู่มื้อคู่มื้อ มันเป็นจังซั่นตัวเว้าแล้วบักทุเรียนงามงาม พอสิเว้าให้ฟังเด้อหน่วยนี่แซ่บแซ่บแซ่บอีพ่ออีแม่แซ่บคัก ทั้งปอก ถ้าปอคิดว่าสิเอามาเฮ็ดคลิปปอกไปนำกินไปนำตัวเนี่ย งามอีหลีแล้วก็ถึงหน่วยออดปอดหน่วยอ่องหน่วยนี่บ่2โลกว่าหรือเกือบ3โลตัวหน่วยนี่นั่นน่ะกระปอกให้เพิ่นกรีดมาให้ข่อยก็เลยเอามาแกะมาไงเอาเองข่อยนี่ล่ะ พลาได้กินบักทุเรียนเนาะพลาปากพลาบุญก็ยังว่านั่นล่ะความโศกร้ายก็ยังมีความโศกดีอยู่เด้อพี่น้องเหมือนฟ้าหลังฝนนั่นล่ะจ้ะชีวิตนี้บ่ขอหยังขอได้กินบักทุเรียนกับพ่อกับกินแซ่บนอนหลับ <laughs> โอ้ยเว้าไปแล้วข่อยก็ออกอีแลแถแถดเอ้าคันมาเบิ่งข่อยแล้วคันมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อติชมแม่ดวงเข้ามาแหน่ว่ายายดวงเจ้าเป็นจังซั่นจังซี่จะปรับปรุงหม่องหันหม่องนี้บอกข่อยมาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยข่อยสิไปปรับปรุงและพัฒนาให้มันดีขึ้นอันนี้ข่อยก็มาหัดอันเว้าหัดว่าในคลิปเอาภาพมาประกอบเอาเพราะว่ายังตีตะกี้เฮ็ดคลิปกินโอ้ยบ่อยากพากตอนนี้กินบ่ได้เด้อตอนนี้กินบ่ได้บ่ต้องถามว่าเป็นหยังแม่ดวงกินแซ่บคือบ่กินอาหารลงคลิปแน่ว่าซั่นมันสิแตกลงบ่ได้ซะตัวมันแสบท้องแสบไส้อะเป็นคนเป็นกระเพาะแต่เก่าอยู่แล้วสิมาเฮ็ดคลิปกินเด้อจังได๋มันสิมาหาผ่านแม่นบ่ล่ะเฮ็ดมาโดนล่ะเฮ็ดมา 2-3 ปีแล้วแม่เฮ็ดคลิปกินนะมัน มันบ่แม่นแนวดีเด้ข่อยน่ะ สำหรับข่อยว่าโตข่อยหั่นนะ กินบักพริกเผ็ดก็บ่ได้ตอนนี้นะ รักษาเจ้าของไป แต่ว่าที่แน่ๆก็บักทุเรียนผิดบ่ผิดข่อยกินคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยคิดอยากหั้นนะ ผู้ใดสิว่า โอ้ย แม่เจ้ากิน ลูกข่อยว่า แม่กินทุเรียนแล้ว แม่เป็นอย่างนั้น แม่เป็นอย่างนี้ ก็ซ่าง แม่ยอมรับ แต่แม่ก็สิกินอยู่คือเก่า ตราบใดถ้าแม่มีมันนี่ แม่ก็สิซื้อกินคือเก่าจั่งซี้นะ โอ้ย พะราปากอีกเด้อ งวดสิมานี่ เนรมิตฝันให้ได้สามตัวตรงให้เด้อ เทพบุตรเทวดา คุณพ่อคุณแม่ คุณบิดามารดา เจ้าขึ้นเจ้าที่เจ้าทาง โปรดภัยให้ลูกได้เด้อ ค้าขายก็ให้มันหมาน แม่นบ่ ขอให้มีโชคมีลาภหลั่งไหลเข้ามา ให้ลูกได้มีผลาบุญผลาปาก ได้ซื้อกินอีก ว่าหั่นซะ ให้มีเงินไปซื้อกินอีก บ่แม่นหยังดอก บักทุเรียนปอกแล้วงามบ่หมู่เจ้าว่า งามเนาะ มา หยิบเอาคนละพูสองพูเด้อจ้า บ่ได้แพงดอก เอามา มา มา งามคักงามแน่ งานนี้ข่อยก็สิกินมันล่ะ